อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนเนี่ยแค่ชวนขี่รถเล่นแค่นี้มึงเต็มยศเลยเหรอจ่ามึงจะไปปายแม่ฮ่องสอนหรือไปเชียงใหม่นะไม่เหมือนชาวบ้าน
สาวชอบด้วย
จริงเหรอไปขี่กันแถวไหนวะสาวชอบ
มันก็เท่อะมันเรียกสาวได้
เรียกสาวได้ด้วยเฮ้ยมันเรียกยังไงวะบอกพี่บ้างดิพี่แม่งไม่ได้เรียกสาวแม่งเรียกแต่ตีน ทีนี้กว่าดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
เจอกันพี่ขอบคุณครับ
เฮ้ย
จะกลับให้ได้เลยกู สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะวันนี้เราก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะแค่ชวนขี่รถเล่นแค่นี้มึงเต็มยศเลยเหรอจ่า
alert จะ alert ป่ะ
ไปไหนเนี่ยมึงจะไปปายแม่ฮ่องสอนหรือไปเชียงใหม่นะแล้วมึงดูกูกลายเป็นกูแบบไอ้เหี้ยบ้านๆไปเลยเนี่ย
กัน เหมือนเงี้ยใช้คำนี้คนเห่อรถใหม่ก็ต้องมีอะไรแบบเนี่ยออฟชงเนี่ยแว่นเนี่ยไม่จำเป็นด้วยนะ
อ๋อ กันแมงกันยุงเข้าตาเหรอ
เออก็ เออก็ต้องมีไว้เออเหมือนเห่อรถใหม่อ่า
เออ ก็วันนี้นะครับผมก็อย่างที่จ่าบอกมันเพิ่งได้เวสป้ามาอยากขับรถเล่นแต่ว่ายังไม่มีแผนไปต่างจังหวัดกันก็เลยอ่ะเอาขี่รถเล่นในเมืองกลางคืนกลางคืนก่อนก็เลยแบบชวนมาแต่ว่าจะมาสองคนก็กระไรอยู่ผมก็เลยโพสต์เล่นๆไปในเพจชวนคนมาคิดกันไปแล้วว่าจะออกก็เลยแบบเออถ้าไม่มีคนมาก็สองคนก็ได้วะก็เลย
หมายถึงผมกับพี่เนี่ย
ใช่นัดเขาไว้ในเมืองอีกที่หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอเขากันเขา
ใครอะผมเนี่ย
ใช่
เออผมแบบคิดว่าน่าจะไม่เกินสิบเพราะว่าวันนี้วันธรรมดาด้วย
อ่า
คนอาจจะทำงานแล้วขี้เกียจป่ะ
ใช่ใช่ กูว่าเอาสักยี่สิบแล้วกันอ่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขากันหรือว่าเราจะได้ขี่กันอยู่สองคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงที่นัดกันว่าเขาจะมากันเยอะน้อยแค่ไหนครับผมไป มากันเยอะเหมือนกันว่ะไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะยังไง
โอ้โห เฮ้ย
<laughs> เอาเรื่อง
เฮ้ยเอาเรื่อง
คืนนี้กูไม่เหงาแล้ว
ผมรู้สึกแบบไอ้นี่นะตื่นเต้นเลยนะ
เอ้ยจริงเหรอ
เออเออได้มาเห็นแบบลายเส้นของแต่ละคนวิธีแต่งเออ
ใช่ ตื่นเต้นจนไปหยิบของตากล้องมาทำไมเนี่ยเป็นไงใช่
แอบแอบเห็นว่ามีคันหนึ่งสวยๆ
จริงเหรอไปเราไปพูดคุยกับพี่ๆเขากัน แต่จริงๆวันนี้ต้องบอกกันว่าที่เรามานะฮะก็เพราะว่าวันนี้ผมเอานิเวสป้าสีใหม่มาให้พี่ๆเขาดูกันนะครับผมก็
เฮ้ยมีเซอร์ไพรส์
ใช่วันนี้ผมไม่ได้ขับรถตัวเองมานะครับเพราะว่าไม่กล้ามา
ทำไม
เกอะกังได้โคลนได้ฝุ่นหน้าฝนใช่
เอาจัดแตงสไตล์ จัดแตงสไตล์เหมือนเดิมเลยเนี่ย
โอ้โหวันนี้ก็เลยแบบว่าเออมีแบบนิเวสป้าสีใหม่มาเดี๋ยวเอามาให้พี่ๆเขาดูกันดีกว่าว่าแบบว่าเขาจะชอบหรือแบบ
เออ
ลองวิจารณ์กันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวไปเอารถมาให้ดูแล้ววิจารณ์กันเลยดีกว่าเออได้
อ่าได้ไปไป
สีใหม่เลยจ้ะโทนนี้อาจจะแบบว่าแปลกตาจากที่ New Vespa เคยทำมานิดนึงก็คือแบบว่าปกติจะเป็นอย่างที่เห็นแบบเป็นสีแบบสว่างสว่าง
เออใช่ เออ
เอาแลมโบเขียวอะไรที่เราไปเห็นเห็นกันมา
เออเออเออ
ไม่ก็ดำอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้แบบมีความแบบ
เออ
ทึบมนมนทึบทึบซึ่งชื่อเนี่ยกูต้องบอกเลยว่ากูต้องเปิดชื่อดูว่าแบบว่าโอ้โหขออนุญาตนะฮะ
เออ
สี blue สี blue EstroVerso
อะไรนะ บูเอสโตเบโซ
เอามาเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้กันจากที่ไปเอารถมาเมื่อกลางวันอ่ะถ้ากลางวันอ่ะพอโดนแดดอ่ะจะมีความสวยอย่างเงี้ยเออ
เลื่อมเลื่อมเหรอ
ใช่จะมีแบบแต่ถ้ากลางคืนก็เป็นอีกโทนนึงเอาจริงก็เพิ่งเคยเห็นสีนี้ครั้งแรกเหมือนกันรอบนี้เขาไม่ได้มาสว่างอ่ะแบบดูล้อแบบตัดขอบเงาล้อดำอะไรอย่างเงี้ยดูมืดแต่ดูมีอะไรอ่ะเออเดี๋ยวเราไปถามความเห็นจากพี่ๆที่เขามากันในวันนี้แบบอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็น
ได้ได้
real user จริงๆคือมาวิเคราะห์วิจารณ์
เออ
แสดงทัศนะหน่อยว่าสีนี้ที่ออกมาใหม่เป็นยังไงอ่า
โดนไหมเออ
มุมมองผมนะถูกผิดไม่เกี่ยว
ครับ ได้เต็มที่เลยพี่
ก็คือมุมมองผมอะถ้าวัยประมาณผมอะผมว่ามันสวย
ถ้าคนที่คิดจะแต่งอ่ะอยากให้เน้นเป็นเป็นสีเงินมากกว่าสีรถไม่ได้ดูแจ่มขึ้น
สีสวยครับ ผมกลับชอบอีกสีหนึ่งที่เขาออกมาที่เป็นสีเขียว
อือฮึ
ที่เก็บดำมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ผมชอบแต่เพราะผมเก็บดำผมก็เลยชอบที่เขาเก็บดำมาแล้ว แต่สีสวยครับ
ครับผม
ชอบเลย
สวยนะพี่
ครับผม
จะอยากดูตอนเช้าว่าจะเป็นยังไง
สีสวยครับถ้าแบบกลางวันสีมันน่าจะสวยกว่านี้
กลางวันอ่า
ว่าถ้าเอาไปแต่งทำอะไรก็คงสีน่าเข้าไปโทนฟ้าโทนขาวอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าฮะ อ๋อ
ติชอบสีน้ำเงินอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อันนี้มันไปน้ำเงินแบบคำคามทาง
ครับผม
น้ำทะเลผมว่า ผมว่าน่าจะถูกใจสายแบบ ขับชิลๆอะ
ถ้าเกิดสำหรับพี่นะ
อ่า
ถามว่าชอบไหมชอบ สีมันออกจะแบบ มันจะออกวัยรุ่นมาหน่อยอะอย่างอื่นโดยรวมก็ปกติ
จะแปลกนิดนึงเว้ย
เรื่อง
อันเนี้ยรถคันเดียวกันสีเดียวกัน
อ่าฮะ
แต่ความคิดเห็นไปกันคนละทิศคนละทาง
ไม่ตรงกัน ถูกต้อง
อย่างอย่างพี่คนแรกที่บอกอันเนี้ยเหมาะกับคนมีอายุ
อ่าฮะ
แต่พี่นิกเขาบอกว่าอันเนี้ยเหมาะกับวัยรุ่น
วัยรุ่น
แสดงว่าศิลปะไม่มีถูกผิด
ถูกต้อง
สามารถไปได้หมดสีนี้แบบก็แล้วแต่คนจะมองจะชอบเลยใครชอบแบบไหนก็แต่อย่างนั้นโอเคประมาณนี้
วิจารณ์ได้
ด้านหลังนี้ครับคือกลุ่มคนที่โดนเราหลอกมาเว้ย
เฮ้ย
วันนี้กลุ่มคนที่โดนเราหลอกมา
ไม่ใช่ชวนมา
เออแต่เราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรมาจากไหนกันตัดเริ่มจากคันแรกก่อนเลยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับที่โดน Moment Racing หลอกมาวันนี้ครับ
อ๋อ <laughs> นึกว่าจะไม่มากันซะแล้ว
พี่บอกไอ้สัตว์นัดได้สองทุ่มสองทุ่มครึ่งมันยังไม่โผล่กันเลยแนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ชื่อนุครับผม
พี่นุมามาจากไหนครับวันนี้
อาปิ่นเกล้าครับ
ปิ่นเกล้าเฮ้ยก็ไม่ไกล
ไม่ไกลข้ามสะพานนี่เอง
ไม่ไกล เออข้ามสะพานนี่เองพี่นุมีกลุ่มอยู่หรือเปล่าครับหรืออะไรยังไง
นี่ครับนี่ครับแคปซูลครับแคปซูล
อ๋อแคปซูลเลยนะครับผมเดจ่าเป็นไง คันนี้
เออคันนี้เหรอ
คันนี้คือรุ่น จี ที เอส
จี ที เอส อ่า
สามร้อย
สามร้อย
ความพิเศษสามร้อยซีซี
สามร้อยซีใหญ่สุดของ
แต่นี้มันต่างไปจากเดิมเยอะไหม
ก็อย่างอย่างแรกเคยคือสีแล้ว
การแต่ง สีหนึ่งแล้วไม่มีใช่ไหมเวสป้าไม่มีสี
ใช่ไหมพี่ สีโรงงานไม่น่าจะมีแบบนี้
โอเค
ถ้าผมถามเรื่องสีเลยแล้วกันพี่ตอนแรกมันมาเป็นสีอะไรสีโรงงาน
สีแดงด้านครับ
แดงด้าน
ใช่ครับ
คันนี้ได้มานานยังพี่
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สามปีสามสี่
สามปีนี่นะครับคันนี้พี่นุจาก
แคปซูลครับผม
แคปซูลกลุ่มแคปซูลนะฮะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อป๊อปครับพี่
ชื่อป๊อปนี่ขับมาจากไหนครับเนี่ย
ตลาดพลูครับ
มีกลุ่มมีขับอะไรอยู่ไหม
นี่ครับพี่เหยื่ออารมณ์
โอ้โหแล้วฟอนต์โคตรได้อารมณ์ <laughs> ฟอนต์โคตรแบบ feel แบบเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ย
มีความหมายป่ะแบบทำไมถึงตั้งอันนี้คือชื่อกลุ่มจริงๆเลยใช่ไหม
จริงพี่เนี่ยมีกันอยู่ไม่กี่คันหรอก
อ๋อเหรอ
อืมทำไมถึงเลือกมาขี่ New Vespa
มีเพื่อนขับเวสป้าด้วยผมก็เลยมาขับเวสป้า
อืม อืม
ใช่
แล้วชอบเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่มากกว่า
จริงๆใจผมอยากได้ตัวเก่า
อืม
แต่ว่าราคามันสูงพี่
อืม
ผมก็เลยแบบว่าก็ตัวใหม่ไปเป็น new ก็ได้พี่
เป็น New ก็ได้แล้วก็แบบเออขอให้มันเป็นเวสป้าพอ
ตามมารุ่นเงินเดือน
จะเก่าจะใหม่ก็ได้เออขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา
ใช่พี่ ครับพี่
ไอแสบไอแสบอยู่ไหน
<laughs> ไหน
ไอแสบ
ไหนวะมึงอ่านตรงไหน
ไอแสบอยู่ไหน
ไหนมึงอ่านตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่
ไอแสบอยู่ไหน
ไอ้แสบชื่อชื่อเรา
เต๋าครับชื่อเต๋าครับ
ชื่อเต่าและไอ้แสบนี่คืออะไร
เป็นกลุ่มกลุ่มน้องครับ
กลุ่มน้อง
แต่ยิ่งกลุ่มหลักๆก็เวฟโมเลกุลครับ
อันนี้
ใช่ครับ
เวทโมเลกุลมาจากไหนเอ่ย
มาจากปิ่นเกล้าครับ
ปิ่นเกล้าเฮ้ยก็ไม่ไกลคันนี้เป็น
เทา
สีเทาอันนี้สีจากที่ออกศูนย์มาเลยทำไมถึงเลือกมาใช้นี่เวสป้า
สีเทา เราบางทีผมก่อนจะมาเลือกใช้เนี่ย
อืม
ผมเห็นก็เฮ้ยสวยดี
อ่าฮะ
น่าใช้พอไปสัมผัสดูแล้วก็โอเคเลย
ได้อยู่เลย
ชอบชอบเลยครับ
แล้วต้องเป็น Sprint เท่านั้นป่ะหรือว่ารุ่นอื่น S จี ที เอส ก็มองไว้อยู่หรือทำไมเลือกเป็น
ก็
Sprint
ทีแรกลังเลระหว่างพีมากับสปรินท์
อ่าฮะสุดท้าย
แต่พีมาผมไม่ชอบตรงหงอนๆนิดนึงผมก็เลย
อ๋อ
ใจไปสปรินท์เลยดีกว่า
ไฟด้วยป่ะไฟกลมด้วยป่ะชอบเหลี่ยมมากกว่าป่ะหรือไฟไฟไม่ได้ติด
ไฟไฟ ไม่ติดไม่ติดติดตรงหงอนตรงบางโคลนนิดนึง
ไม่ได้ติด หงอนนิดเดียวตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่
ก็เลยหวยมาออกที่สปรินท์ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมอ่ะครับคันนี้มาคันนี้น่าจะมีเชื้อความเป็นจ่าแตงนิดๆหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ทำไม
ๆไม่ได้ล้างฝุ่นกังเนี่ยสภาพไปโดนฝนมาเนี่ยเป็นจุดๆๆด่างๆเลยเนี่ยชัวร์เขาเรียกว่าจ่าแตงสไตล์ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อมาร์ทครับ
ชื่อมาร์ทแล้วคือไงครับอยากออกมาขี่รถเล่นอยู่แล้วหรืออยากมาเจอผมหรืออยากจะอะไรเอ่ย
อยากมาเจอพี่
เอ้ยอย่างเงี้ย
ตั้มครับ
คำถามโคตรชงเข้าตัวเองอ่ะ
ใช่
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อเวสป้านิวเวสป้ามา
อ๋อชอบนะเท่เวลาขับ
เท่อือฮึ
ก็มันก็เท่อะมันเรียกสาวได้
เรียกสาวได้ด้วยเฮ้ยมันเรียกยังไงวะบอกพี่บ้างดิ
เพิ่งออกมาเนี่ย
พี่แม่งไม่ได้เรียกสาวแม่งเรียกแต่ตีน คันนี้แต่งเติงอะไรไปบ้างไหมคันนี้
เดิมทั้งคันแล้วไม่ได้ทำอะไร
เดิมทั้งคันเลยแล้วมีแผนจะซิ่งหรืออะไรอย่างงี้ไหมแบบแต่งอะไรบ้างไหม
อ๋อก็สิอันนี้ซิ่งอยู่แล้วเครื่องเครื่องไม่เดิม
ซิ่งอยู่แล้ว เครื่องไม่เดิมคือภายนอกเดิมแต่เครื่องไม่เดิมเอาหมกนี่เราอะ
ใช่ ใช่ ครับ
หมกนี่หว่า อ่ะเอาแค่สเต็ปพอลูกเท่าไหร่
อ่าหกหกครับ
โอ้โหหกหกเลิกคุยเลยดูทรงภายนอกไม่มีอะไรเดิมๆล้อยังเดิม ล้อยังเดิมสีก็ไม่ทำฝุ่นกลางอย่างนี้ อย่าเผลอไปดันมั่วซั่วนะฮะ
หกหกนะครับ
ลูกหกหกนะครับผมชื่ออะไรครับผมแนะนำชื่อเบสครับผมเบสนี่มาจากไหนเอ่ย
ชื่อเบสครับ มาจากบางบางบัวทองครับพี่
บางบัวทองเพื่อนชวนมาหรืออยากมาเพราะเพจชวนหรือยังไงครับผม
เพจเพจชวนพี่นะมาเลยชวนพี่มาเลย
เอ้ยโอ้โหโคตรนี่อวยอวยไปอีกแล้วหนึ่งทำไมถึงเลือกสีอันนี้มาเทาแลมโบ
เห็นตอนแรกไปออกรถมาตอนแรกผมเลือกผมจะเอาสีตอนแรกจะเอาสีเหลืองแต่ไปเห็นคันนี้จริงๆคันจริงแล้วมันสวยไง
อ่ะฮะ สวย
เลยจัดคันนี้มาเลย
อืมเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดกูยังไม่ได้ซื้อนะถ้าแล้วตอนที่สีนี้ออกนะกูก็มี feel แบบอยากได้เหมือนกันนะทำไมถึงเลือกใช้เวสป้า
ไม่ผมมองไม่ตกยุคนะขับยังไงมันก็เท่เท่ไปยังไงก็เท่อย่างนั้นอ่ะ
อือฮึ อืม
ไม่เหมือนชาวบ้านด้วยเอาง่ายๆใช่
ไม่เหมือนชาวบ้าน คือถ้ากูจะใช้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยกูขอให้มันแบบมีอะไรนิดนึง
ใช่ให้มันให้มันแตกกว่าชาวบ้านเขาหน่อยอย่างเงี้ยคนอื่นมามองให้คนอื่นเป็นเด่นๆหน่อยอย่างเงี้ย
เออให้มันมีอะไรนิดนึงใช่ไหม เอาฮะอย่าง
สาวชอบด้วย
จริงเหรอ
โอ้โหเหลือเชื่อ
นี่กำลังตีมาสองคนแล้วนะ ทำไมเขาไปไปขี่กันแถวไหนวะสาวเจ้าวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
ไม่เจอจริง
สวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนามอะไรเอ่ย
ชื่อชื่อแปมครับ
แปม
ครับ
มาจากไหนครับวันนี้
มาจากบางบัวทองครับ
บางบัวทองแปมใช้เวสป้ามานานแล้วครับ
เพิ่งซื้อมาครับ
เพิ่งซื้อมาเลย
ครับ ยังไม่ได้ป้าย
ยังไม่ได้ป้ายเลยเดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ได้ป้ายแต่รถอะไปเกินป้ายแล้วแต่งแต่งอะไรไปบ้างแต่งอะไรไปบ้าง
นี่อะไร
ขอดูหน่อย
ทั่วไปครับพี่คาร์บอนแล้วข้างล่าง
อ่าฮะ
พวกสายเบรกแล้วก็โช้ค
อ๋อโช้ค
ไฟนะครับ
อ่าฮะ
เอ้ยเออ
แสดงว่าชอบคาร์บอนใช่ไหม
ครับ
มีทั้งเนี่ยกรอบไฟทั้งดั้งแล้วก็เพจมารุ
คาร์บอนจริงๆเนาะ
นี่นี่ดูท่อฝา
เลยอ่ะ
ฝาบางท่อก็เป็นคาร์บอนความที่ยังไม่ได้ป้ายมันคงก็ใช้เวลาไม่เท่าไหร่แต่ทำไมรถเราไปไวจังอะแล้ว คือเราคิดไว้ก่อนแล้วไหมว่าแบบกูจะทำอันนี้จะทำอันนี้พอได้รถมาแล้วทำเลยหรือว่ามันไหลไปเรื่อย
ใช่ตอนแรกผมกะเปลี่ยนแค่โช้คนะครับแล้วมันก็ไหลไปเรื่อย
อ่า จะเปลี่ยนแค่โช้คขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมบายทีนี้สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
เจอกันพี่ขอบคุณครับ จะกลับให้ได้เลยกูจะกลับให้ได้เลยกู
เออ รถเขาสวยๆถามเรื่องรถหน่อยเออ
เออ พี่ใช้เวสป้ามานานยัง
ปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วครับ
ปีเจ็ด
ใช่
คันนี้ จี ดี เอส
จี ดี เอส ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบทำไมไม่ออกสามร้อยไปเลย
มันไม่มีรถให้เราออกไง
ตอนนั้นนะตอนนั้นไม่มีให้ออกแต่ใจก็อยากออก
ไม่มี ใช่ ใจอยากออกครับ ใจอยากออก
อ๋อคันนี้แต่งอะไรบ้างพี่บอกคร่าวๆหน่อยแล้วกัน
สีอะเดิมไหมคันนี้
ก็ สีเดิมครับ สีนี้เดิมสีไม่เคยทำเลย
อันนี้น่าจะสีเดียวกับรถผมเทาด้านยุคนั้นยุคนั้นที่นิเวสป้าออกมาเทาด้าน
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเป็นยุคแรกของร้อยห้าสิบสีเทาด้านปีสองพันสิบหก
อือฮึ
เป็นสามวาล์ว
อ่า
อันนี้เป็นตัวตัวแรกเลย
อือฮึแล้วไอ้ดั้งเนี่ยพี่มัน
ดังเป็นของ Rizoma ครับ italy
มามาอย่างนี้เลยมันมีรูให้
ใช่เป็นอย่างนี้เลยครับ
อันนี้คือรูแต่หรืออะไร
เป็นเป็นรูเหมือนระบายระบายระบายลมแล้วก็ให้ให้เสียงออก
ระบายเฉย เออมันดูแบบ
เออผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
ใช่แต่แต่ไม่ค่อยมีเพราะว่า
ใช่ใช่
เออ
ไม่ไม่ผลิตแล้ว
อ่ะเนี่ยถ้าถ้าเราเทียบกันจริงๆมัน
อันนี้เป็นเป็นตัวใหม่แล้ว
อ่าเนี่ย
อ่า
แต่อันนี้เป็นตัวเก่า
อันนี้ก็แบบ
เออนี่แปลกดี
เออเออนี่นี่นี่โอเควันนี้ขอบคุณพี่นิ้งมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ใช่ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำหน่อยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อทีครับผม
คันนี้คือเป็น New Vespa จี ดี เอส ทำไมถึงเลือกตัดสินใจออกมาเป็นตัวนี้ครับ
ตอนแรกใช้ Sprint อยู่เหรอครับแล้วทีนี้รู้สึกว่า
ครับผม
อยากขยับ
อืม
แอบแอบแอบหมกซิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีการสะบัดด้วยเนี่ย
<laughs> เออ
ไม่ใช่ครับ
นี่ติดนี่ติดโทรศัพท์
อันนี้อะไรเอาไว้ติดโทรศัพท์อ๋อเอ้ยแต่มัน
ติดแล้ว เอาไว้แขวนแบบว่า
แต่มันเหมือนกันสะบัดเหมือนกันนะเออ
นึกว่าแอบซิ่ง
เนี่ยเอาไว้แขวนแกงแขวนอะไรได้เออดีดีดีอันนี้ดีนี่ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
เราซื้อ
ครับ
มากครับสวัสดีครับผมชื่ออะไรเอ่ย
เพิ่มครับ
ปื้มนี่จ่าอันเนี้ยรุ่นเดียวกับคุณแล้ว
อ่ะจริงเหรอเอ้ยนี่ไง
ใช่นะเอ้ยคุณจำไม่ได้ได้ไงเนี่ย
เอ้ยนี่นี่นี่ผมจะไอ้นี่ได้เออ
อ๋อ
เออจะมี
นี่คันนี้เป็น เอส คันเดียวเลยนะที่มาในวันนี้คันนี้แต่สภาพเขาโหดอันนี้ดูดูดูกาบข้างเขาเป็นเสยอะไรมาครับเนี่ย
แอบซิ่งแอบซิ่ง
คือคือเราชอบความเร็วเหรอหรือไงเอ่ย
ลื่นลื่นลื่นบ่อยลื่นทราย
ลื่นทรายบ่อยใช้มานานยังไงทำไมสภาพเราดูแบบโอ้โห
ปีกว่าแล้วแบบว่า
ปีกว่าทำไมถึงเลือกใช้เวสป้า
สีม่วง
ตอนแรกผมไม่ได้มองมาเลยตอนผมบอกเพราะว่าผมบอกตอนอยู่มห้าแล้วแบบแบบว่ามันมันไม่ค่อยซ้ำใคร
อืม อยากไม่เหมือนใครอยากมีตัวตนนิดนึงมีไลฟ์สไตล์หน่อยก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับพี่
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
อ่าชื่อบิ๊กครับบิ๊กทีทีสกูตเตอร์ครับ
พี่บีครับกันแนะนำรถคันนี้หน่อยฮะคือ
ใช่ครับ คันนี้ก็เป็น Primavera ครับชอนวอเตอร์พูล
ครับ
สีต่างๆเนี่ย
อ่า
ของของเดิมๆของมันป่ะเป็นสีนี้
ใช่
ใช่
อยู่แล้วเหรอ
ใช่
คือมันเป็น
ใช่
Sean Wotherspoon เนี่ยเขาจะแบบเป็นสไตล์หนึ่งอย่างนี้เขาอย่างไอ้ตรงหัวนี้ก็สีมันใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อืม
ของมันหมดเลยพี่
สีแท้
ไม่ได้ไปเปลี่ยนสีเลย
ใช่ใช่
ลายข้างๆนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เขาติดมาอย่างนี้หมด
ใช่ใช่เนี่ย อันนี้คือ
อ่าไอตัวลายลายเส้นเขาจะอยู่ข้างหน้าพี่
Primavera นี่อันนี้
เนี่ยมันจะมีลายเส้นมันคือตัวนี้
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ Sean Wotherspoon ขอบคุณพี่มากครับผม
ใช่ใช่ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับผม
มากครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจะเข้าคันนี้
อ่า
ตั้งแต่ดูมานะ
อ่าฮะ
เนี่ยแหละเพราะรถผมสีอะไรสีส้ม
อ่ะ อ่าเหมือนกัน
นี่อย่างนี้เลยจะทำงี้เลย
ชอบอะไรในคันนี้อ่าไหนเห็นบอกว่าชอบ
นี่หน้าสีดำ
อ่าฮะ
ดำดำ
เป็นคาร์บอนอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แล้วมันคือสีที่เรากำลังมีอยู่แล้วเราเห็นแล้วเออถ้าทำออกมาแบบนี้สวย
อ๋อ ถ้าใส่คาร์บอนจะออกมาเป็นทรงนี้อ๋อ
ใช่ใช่ แต่ผมล้างนะคันนี้
อันนี้เห็นไหมแฮนด์มันทำไมเห็นไหม
แฮนด์มัน slope ลง
มัน drop อ่า
เออเพราะอะไร
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของดีกว่าเออสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเขามายืนจ้องอยู่นานแล้วพวกมึงเล่นอะไรกูเนี่ยเออ
ทำไมอ่ะทำไมแฮนด์ slope เออรู้สึกเท่เลยอยากอยากได้แบบนี้
ถ้าถ้าภาษาไปป้าเรียกว่าแฮนด์ drop อ่า
แฮนด์ drop หัว drop
หัว drop อ่า
แฮนด์แฮนด์แฮนด์ drop
แฮนด์ drop แฮนด์ drop คือปกติมันจะอย่างนี้ไงเขาก็ไปทำให้มันอย่างนี้ให้ทรงมันแบบซิ่งๆอะไรอย่างงี้
แล้วเป็นการขี่ขับขับขี่สบายขึ้นไหมถ้าทำแบบ
ปกติ
ปกติเลยโอเค
เวลาซิกแซกน่าจะสะดวกสบายในเมือง
อย่างที่บอกไม่บอกก็รู้ว่าสไตล์ซิ่งแน่นอน
เครื่องเดิมครับ
เครื่องเดิม
ลูกเดิม
อ่าฮะอ๋อแล้วเราทำทรง
ใช่ครับ
ทำทรง
เน้นทรงไม่เน้นซิ่ง
เน้นทรงอ๋อเน้นทรงนี่หว่าโอ้ไอเราก็คิดว่าคงซิ่งแต่ทำซิ่งทำซิ่งเต็มระบบแน่นอน
พอเห็นแล้วมันดุนะแบบ
คันนี้มันสีเดิมไหมพี่
สีเดิมครับ
สีเดิมโรงงานคิดจะเปลี่ยนสีอะไรไหม
ไม่
กับเขามาชอบชอบสีนี้แล้ว
ที่ซื้อก็เพราะสีด้วยส่วนหนึ่ง
เลือกสีนี้เลย
ใช่ครับ
อืมตอนนั้นมีคู่แข่งกับสีอื่นไหมครับที่จอด
ไม่มีเลย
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 เห็นปุ๊บดิ่งมานี้เลย ชอบเลยแล้วก็ไม่มีแผนจะเปลี่ยนด้วย
ไม่มีครับ
ขอบคุณมากครับกันวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณที่มาครับผม
สวยสวยสวยผมชอบ
คันนี้คันนี้จ่าชอบเป็นพิเศษ
ชอบชอบ
อ่ะเรามาที่คันนี้อีกทีหนึ่งสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนามอะไรเอ่ย
อ่าผมบอลทีสกูตเตอร์ครับ
ครับผมโอ้นี่จากร้านเดียวกันหมดเลยสามคัน
ครับ
คันนี้เป็น จี ที เอส
จี เอส สามร้อย
สามร้อยและคันนี้ตัวสีนี่เป็นสี
อ่าตัวนี้เป็นสีเดิมโรงงานครับพี่
สีนี้เลย
สีสีเดิมโรงงานแต่ถ้าโดยปกติตัวนี้มันจะเขาเรียกจะเรียกว่า Racing หกสิบก็คือเขาจะทำเหมือนสีตัวแข่งปี
อ่าฮะ
หกสิบ
ครับผม
ก็คือเนี่ยพวกดั้งจะเป็นสีเหลืองก็มีสีเหลืองพาดพาด
อ๋ออ่าอ่าฮะ
feel ประมาณรถรถซิ่ง
อ่า
อ่าประมาณนี้ครับ
แต่เราก็เป็นใส่เป็นคาร์บอนเป็นอะไรอย่างงี้
ใช่ครับเป็นคาร์บอนจริงๆอ่ะมันจะมีสติ๊กเกอร์ด้านตรงด้านข้างด้วย
ที่เป็นขีบเหลืองๆอะไรพวกนั้นใช่ไหมอ๋อทำไมถึงเลือกใช้เวสป้าครับขอถามนิดนึง
แต่ก็ไปดูพวกแบรนด์อื่นที่เป็นค่ายค่ายญี่ปุ่น แต่สุดท้ายมันก็อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์ไลฟ์ไลฟ์สไตล์เราก็เลยเลือกเป็น
อืม
เพิ่มมาอีกคันหนึ่งครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับผมก็วันนี้ก็ลากกันมาดึกพอสมควรก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็นี่ครับก็ฝากไว้ด้วยกับสีใหม่อันนี้
ครับ
New Vespa ร้อยยี่สิบห้า
ชื่อว่า
BlueEstroverso นะฮะก็ฝากไว้ด้วยอันนี้แบบพร้อมขายแล้วอยู่ในศูนย์ นอกจากสีเนี่ยของ Sprint อ่ะยังมีสีอื่นอีก
ก็คือสีเหลือง Yellow Sole
ส่วนที่ไม่ใช่ Sprint นะครับผมก็ยังมีรุ่นอื่นอีกก็จะเป็น Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ สี Green Relax ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็หรือว่าใครไม่สะดวกไปดูตัวจริงก็ตามศูนย์ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับเวสป้านะครับแล้วก็ในเพจเขานะครับผมเวสป้าไทยแลนด์ก็วันนี้นะครับผมผม Moment Racing และจ่าแตงไปก่อนแล้วผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม